ต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเงิน สกร.อำเภอบรรพตพิสัย เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสกร.จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลท่างิ้ว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิสมัยนันพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองบัว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอหนองบัว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอบรรพตพิสัย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบแปด คน มีจำนวนนักศึกษา หนึ่งพันห้าร้อยห้า คน สกร.อำเภอบรรพตพิสัย มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย สกร.อำเภอบรรพตพิสัย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ทุกห้องเรียน ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว ทั้ง สิบสาม ห้องดังนี้ หนึ่ง สกร.ตำบลเจริญผล สอง สกร.ตำบลตาสัง สาม สกร.ตำบลตาขี สี่ สกร.ตำบลบางตาหงาย ห้า สกร.ตำบลบ้านแดน หก สกร.ตำบลอ่างทอง เจ็ด สกร.ตำบลบางแก้ว แปด สกร.ตำบลหูกวาง เก้า สกร.ตำบลท่างิ้ว สิบ สกร.ตำบลด่านช้าง สิบเอ็ด สกร.ตำบลหนองตะงู สิบสอง สกร.ตำบลหนองกด และ สกร.ตำบลบึงตาทู ห้องเรียนสีขาวทุกห้อง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีบันทึกการประชุมวางแผนการปฏิบัติงาน มีการติดตามประเมินผล และสรุปรายงานผลการดำเนินงานของห้องเรียนสีขาว ครบทุกห้องเรียน โดยห้องเรียนสีขาวแบ่งออกเป็นมาตรฐานสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายที่หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการ ให้ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเรียนการสอน การส่งงาน มีกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน การติวทบทวนความรู้ กิจกรรมซ่อมเสริมด้านวิชาการ และการแข่งขันทักษะด้านวิชาการ มีการจัดบอร์ด ป้ายนิเทศ การจัดทำสื่อ มุมความรู้ในห้องเรียน และมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลตามสถานการณ์ปัจจุบัน ฝ่ายที่สอง ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายใน และภายนอกห้องเรียน ดูแลรักษาของมีค่า ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน โดยมีตารางเวรทำความสะอาด มีแผนผังนักเรียนแกนนำสี่ฝ่ายในห้องเรียน มีคติพจน์ และข้อตกลงในห้องเรียน ครบทุกห้อง ฝ่ายที่สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สำรวจและจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อย รวมทั้งปัญหาส่วนรวมในด้านต่างๆ ฝ่ายที่สี่ ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติ กิจกรรมด้านศิลปะ กิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมประเพณี กิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย จัดทำโครงงาน รวมถึงมีการจัดทำโครงงานเกี่ยวกับห้องเรียนปลอดบุหรี่ ห้องเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า ห้องเรียนปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้องเรียนปลอดยาเสพติด ห้องเรียนปลอดสื่อลามกอนาจาร ห้องเรียนปลอดการพนัน ห้องเรียนปลอดการทะเลาะการวิวาท ครบทุกห้องเรียน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สกร.อำเภอบรรพตพิสัย ได้ดำเนินจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด สิบสาม ห้องเรียน มีการประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำเดือน สกร.อำเภอบรรพตพิสัย จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมไวโซน สถานศึกษากศน.ปลอดยาเสพติด รวมถึงมีการสอดแทรกความรู้ เรื่องปัญหายาเสพติด และการป้องกันตนเองจากยาเสพติดให้กับนักศึกษา สอง มาตรการด้านค้นหา สกร.อำเภอบรรพตพิสัย ดำเนินการตามมาตรฐานด้านการค้นหา ผ่านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเก็บข้อมูลรายบุคคลของนักศึกษา ในการดูแลป้องกันช่วยเหลือ สาม มาตรการด้านรักษา สกร.อำเภอบรรพตพิสัย มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษา ช่วยเหลือนักศึกษาโดยสถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สกร.อำเภอบรรพตพิสัย ได้มีการจัดตั้งตู้แดงเสมารักษ์จำนวนหนึ่งตู้ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อรับแจ้งเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลของนักศึกษาที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม นอกจากนี้ยังจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดอีกด้วย ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สกร.อำเภอบรรพตพิสัย กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่ในสถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากรพสตตำบลทุกตำบล ที่ว่าการอำเภอบรรพตพิสัย เครือข่ายผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน สุดท้ายนี้ สกร.อำเภอบรรพตพิสัย ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมประเมินผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขอบพระคุณค่ะ